สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาดูต้นเจ้าต้นปาล์มนะคะ ต้นปาล์มหรือต้นหมากนะคะ ปาล์มนี่ก็เอออันนี้เป็นหนึ่งในสี่ห้าร้อยชนิดนะ คุณยายปลูกไว้นี่ก็ยี่สิบห้าปีแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะ วันนี้คุณยายมีต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กซึ่งเกิดจากเออเมล็ดมันคุณยายเพาะไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปปลูกด้วย แต่ว่าตอนนี้พาชมต้นแม่มันก่อนนะคะ ต้นแม่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้ ค่ะ ต้องดูไกลๆนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต้นเขา ต้นเขาจะใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่ อันนี้ปลูกมายี่สิบห้าปีนะคะ เพิ่งจะมีลูกนะคะ เพิ่งเพิ่งจะมีลูกลูกมันจะเป็นออกสีเขียวเขียวมรกตเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นชนิดไหนนะ แต่ลูกมันจะเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ ลูกมันสามารถที่จะอยู่กับต้นมันได้ประมาณ สามสี่ เดือนเลยนะคะ รู้สึกว่าจะออกปีละหนึ่งครั้งนะ คุณยายเท่าที่นี่ อันนี้ก็เอ่อครบปีแล้วนะคะ เขาก็ออกออกดอกแล้วนะคะ ออกออกดอกแล้วก็ออกลูกแล้วนะคะ ออกลูกใหม่แล้ว อันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ซึ่งปลูกมายี่สิบกว่าปีแล้วก็เพิ่งได้เห็นลูกนี่แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณยายพาไปดูใกล้ๆนะ ใกล้ๆ เห็นไหม เห็นไหมคะ ลูกมันนะ ต้นมันก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลย เดี๋ยวคุณยายจะพาไปปลูกเลยนะคะ อันนี้อันนี้เป็นต้น อันนี้เป็นต้นนะคะ ที่เวลาลูกมันหล่นออกมา ลูกหล่นลงมาแล้วเขาก็จะเกิดต้นเลยนะคะ เกิดต้นต้นเล็ก ต้นเล็กๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวคุณยายพาไปปลูกเลยนะคะ คุณยายเพาะไว้ก็ประมาณยี่สิบต้นนะคะ ประมาณยี่สิบต้น นี่นะคะ หลังจากที่คุณยายเพาะไว้นะ นี่คุณยายเอามาปลูกแล้วนะคะ ใส่กระถางใหญ่เลย ใส่กระถางใหญ่เลย เนี่ยค่ะ นี่ นะคะ คุณยายใส่กระถางสิบสองนิ้วไว้เลยนะคะ เพื่อให้เขาโต โตอยู่ในกระถางเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็อนาคตก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายพาไปปลูกเลยนะคะ สักครู่ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆมาดูคุณยายจะพาปลูกเลยนะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าใบมันจะเป็นเหมือนกับเป็นใบพัดโบกนะคะ เป็นปาล์มนะ ใบมันเขาเรียกว่ามันจะแผ่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มาก คุณยายคิดว่าน่าจะเป็นพัดโบกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ แต่มันมีเยอะนะ แล้วก็ไม่รู้ว่า มันสายพันธุ์อะไรนะ สายพันธุ์อะไร แต่ว่ารู้ว่ามันเป็นหมากนะ เป็น เป็นปาล์ม เป็นปาล์ม เป็นหมากนี่แหละ ปลูกไว้นะคะสำหรับเนื้อคนที่ เอ่อมีมีเนื้อที่เนื้อที่เยอะๆนะคะแต่ถ้าเนื้อที่น้อยนี่ปลูกไม่ได้เลยค่ะต้องมีเนื้อที่เป็นเป็นไร่ๆนะปลูกก็จะสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะรากเขาเยอะมากเลย ราก ถึงก็จะเป็นรากฝอยนะถึงจะเป็นรากฝอยนะคะแต่รากเขาจะชอนลงข้างล่างนะคะลงข้างล่างลึกมากเลยนะคะเวลาปลูกนะเวลาปลูกเราต้องปลูกเอ่อให้ ให้ต้นมันเตี้ยไว้เลยต้นมันเตี้ยไว้ อย่าให้รากลอยนะคะถ้ารากลอยแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่สวยนะให้ให้คือว่าถ้าให้รากเขาจมอยู่ให้รากจมต้นจมได้เยอะๆยิ่งดีมันจะแลดูเตี้ยสวยงามนะคะ ก็อยู่ในก็แล้วแต่สภาพสิ่งแวดล้อมของบ้านด้วยนะคะว่าจะตกแต่งให้มันสูงหรือว่าให้เตี้ยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะคุณยายก็ปลูกแล้วนะปลูกแล้วนะคะ ตอนแรกก็ใส่กระถางเล็กไว้ก่อนนะพอมันโตแล้วเราก็ขยายกระถางนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ขยายกระถางหรือไม่เอาลงดินนะคะเป็นไม้ประดับก็ได้อะไรก็ได้ถ้าเราไม่เอาลงดินหรือว่าแยกให้ทำให้กระถางใหญ่ขึ้นนะคะเขาก็จะไม่ไม่เจริญเติบโตนะคะเพราะว่ารากเขาจะชอนชัยไปไม่ได้เต็มที่นะคะดินที่ปลูกนี่ก็จะเป็นดินร่วนนะเป็นดินร่วนธรรมดานะคะ เอ่อพวกนี้เขาจะไม่ไม่ชอบดินเหนียวนะถ้าดินเหนียวแล้วเพราะว่ารากเขาเป็นรากฝอยนะเขาต้องต้องการดินที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าอยู่ในกระถางก็เปลี่ยนดินบ้างหรือว่าเอ่อเพิ่มดินให้เขาปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าปลูกลงดินก็ก็ดีนะคะ ให้ปุ๋ยเขาบ้างนะปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยพวกขี้วัวหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่คุณยายก็จะไปรดเขาด้วยน้ำหมักนะน้ำหมักของคุณยาย นานๆก็จะรดทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม นะคะ แล้วก็แต่ง แต่งหน้า เอากาบมะพร้าวใส่ เพราะว่าเขาจะเริ่มหน้าร้อนแล้วนะคะหน้าร้อนเวลาเรารดน้ำเนี่ยถ้าเราไม่มี ไม่มีตัวตัว กาบมะพร้าวปิดหน้าไว้เนี่ยนะน้ำเขาก็จะไม่น้ำเขาจะไม่ค่อยชุ่มชื้นนะเขาก็จะเหมือนกับว่าเอ่อขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องอันนี้เป็นไม้ที่ชอบอยู่กับน้ำนะคะอยู่กับน้ำแต่ว่าถ้าเขาแข็งแรงดีแล้วเนี่ยสามารถที่จะทนแดดทนฝนได้นะคะทนแดดทนฝนแล้วก็อยู่ในอากาศที่แห้งแล้งได้นะคะ แล้วก็รดด้วยน้ำน้ำหมักนะน้ำหมัก นี่ค่ะก็จบแล้ว อันนี้ก็คอยต่อไปว่าถ้าต้นเขาโตขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยเราต้องหาทางเอ่อขยายกระถางหรือว่าเอาเขาไปลงดินในในดินที่ที่โล่งแจ้งนะคะที่โล่งแจ้งนะเวลาปลูกก็ต้องดูนิดนึงนะคะเพราะว่า ถ้าไปปลูกริมรั้วจัดเกินไปก็จะโตขึ้นก็จะไปทำความลำบากให้เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูนิดนึงนะคะ เขาจะกินเนื้อที่ประมาณต้นหนึ่งเนี่ยนะคะต้นหนึ่งอ่ะประมาณ ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรเลยนะคะ ต้องเหลือเนื้อที่ไว้ให้เขานะคะเขาจะโตแผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีลูกลูกเขาก็จะสามารถอยู่กับต้นได้นานถึง สี่ห้า เดือนนะคะเขาจะออกเท่าที่เห็นนะ เท่าที่สังเกตดูเขาจะออกดอกเขาจะออกดอกออกลูกนะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งครั้ง แต่ว่าออกแล้วเนี่ยสามารถอยู่กับต้นนะได้ประมาณครึ่งปีเลยนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เม็ดเล็ก ๆ ยันเม็ดที่จะเป็นสีเขียวมรกต ถ้าเขาแก่มากนะ เป็นสีเขียวมรกตสวยงามมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็หล่นลงมาหล่นลงมาก็จะกลายเป็นต้นเล็ก ต้นเล็กเราก็เอามาปลูกแบบนี้นะคะ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะคะ การใช้เมล็ด เพาะเมล็ดปลูกนะ อันนี้ก็ โอเคสวยงามนะคะ อันนี้เป็นการปลูกนะคะ คุณยายก็สันนิษฐานว่าเขาน่าจะเป็นปาล์มเป็นปาล์มพัดโบกนะคะ เพราะว่าใบเขาใหญ่มากเลยนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย